สวัสดีครับสวัสดีครับพี่พ่อครับแนะนำตัวนะครับพ่อ
ว่าว่อน
พ่อถาวรเนาะบ้าน
โนนเหลี่ยม
โนนเหลื่อมครับ
ตำบลหนองเม็กอำเภอหนองสองห้อง
ครับ
จังหวัดขอนแก่น
ขอนแก่นครับผมอันขอสอบถามพ่อแน่ว่า ไอ้หลังจากที่ทางอูได้ เอาปากไปขยายให้แล้วนี่ มาเกี่ยวแล้วเป็นยังไงพ่อแตกต่างกันบ่
แตกต่างกันหลายเรื่องแตกต่างเนี่ย
ครับ
คล่องดีเบาดี
ครับ
งานก็ได้เร็ว
งานได้เร็วเนาะอันพวกเขาล่มเขายังเกี่ยวได้ดีป่ะพ่อ
เขาร่มเขายังเกี่ยวสบายใจเลยไม่ได้คิดกังวลเลย
ครับผม
ดันดี
ดันดีเนาะอันมื้อนี้ก็ มาดูแลรถอีพ่อให้เขาเพราะอีพ่อก็สั่งข้อทั้งเขากับตะแกรงเขาสะอาดอันเบิดประกันแล้วก็ยังมาเบิ่งให้คือเก่าอยู่นะพ่อเนาะ
ครับ
ครับยังมาแนะนำอันนั้นอันนี้ให้อยู่
โทรไปก็มาเลย
ครับ ก็จังซี่ล่ะพ่อเพราะว่าเบิดประกันแล้วผมก็ดูแลให้คือเก่าหั่นล่ะขอแต่ว่าลูกค้ามีปัญหาหยังโทรบอกครับพ่ออัน ก็น้ำมันอย่างเดพ่อเป็นอย่างไดเซฟบ่
น้ำมันก็เซฟหลายอยู่น้ำมัน
ครับผมน้ำมันก็ save หลายเนาะ
ไปเดินดีเชียงเบาดี
ครับ ครับผม ก็ขอบคุณอีพ่อหลายๆนะครับที่ให้ความไว้วางใจครับผมก็ขอบคุณอีพ่อครับครับสวัสดีครับครับกับอีกเสียงหนึ่งที่ผู้ใช้งานใช้จริงนะครับการันตีครับ มาเบิ่งเลยครับรถพ่อถาวรอยู่ที่บ้านโนนเหลื่อม ตำบล หนองเม็กอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นครับผมตัวจริงเสียงจริงครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปครับกับประสิทธิ์โชคการช่างสกลนคร ครับวันนี้เจอกันคลิป ติดตามงานครับ รถเกี่ยวดีซีเจ็ดสิบ แต่งขยายปากเป็นเก้าห้าครับลูกดาวหกแฉก รถคันนี้เป็นของคุณ ป่าถาวรนะครับ บ้านโนนเหลี่ยม ตำบลหนองเม็กอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นครับ ป่าเพิ่นก็เฮ็ด ครบเซตไปกับทั้งอูก็ได้ปีปีแล้วครับ วันนี้ก็เลยมาติดตามงานเพิ่น สั่งไอ้ ข้อทั้งเข่าครับเปลี่ยนข้อทั้งเข่าไม่จะมาทะลุ แล้วก็แกงข้าวสะอาดครับ ข้างล่างก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้อทั้งเข่าตัวไม้ครับ อ่าตัวนี้ก็ เป็นตะแกรงข้าวสะอาด นะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว พร้อมฉีด ติดตั้งแล้วนะครับ นี่ครับเจ้าของรถป่าถาวรเพิ่นบอกว่าเกี่ยวดีครับ ได้ห้าร้อยกว่าไร่ ดีกว่าเก่าครับเพิ่นว่า วันนี้เพิ่นก็เลยแนะนำ รถเอ่อของ น้องชายเพิ่นครับ อ่าปาเตีย เป็นหกแปดครับเดี๋ยวเซตเทคนิคก็สิไปบ้านเพิ่นครับไปติดตามกันรับชมนะครับผม ครับผู้ใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาครับแต่แกงข้าวสะอาดหรือว่าอยากได้ชิ้นส่วนอะไรการเกษตรต่างๆก็สอบถามกันเข้ามานะครับเบอร์ศูนย์หกหนึ่งหกหกสามสองสามสองเบอร์เจรัตครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ